Saranae Share Wae สัพเพเหระ สถานีความสุขทุกลมหายใจ มาเดินชมธรรมชาติข้างบ้านครับ เพื่อความผ่อนคลายสบายใจ สวัสดีวันจันทร์ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 Saranae Share Wae แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พามาดูดอกดาวกระจายสีเหลืองๆ ครับ สวยๆ ในวันจันทร์นะครับ อยู่ข้างบ้านยายนะครับ ข้างร้านลมโชยแหลมงอบนะครับ ดอกดาวกระจาย แล้วก็จะมีเจ้าเฮงเฮงคอยกวนนะครับ ก็จะมีดอกหญ้าสวยๆ นะครับ ธรรมชาติข้างบ้าน โอ้ ขึ้นไปทำ เอ้ย เฮงเฮง ขึ้นไปทำอะไรเฮงเฮง หืม ซนจริงๆ ทำอะไรเนี่ย หืม เฮงเฮง ขึ้นไปทำอะไร เฮงเฮงจอมซน เอา เขาขึ้นไป ขึ้นไป ซนเหลือเกิน ทางนี้ ทางนี้ นี่กล้องอยู่ทางนี้ ซนเหลือเกิน จะไปไหนเนี่ย จะขึ้นไปไหนเนี่ย หืม เดี๋ยวก็ลงไม่ได้อะ ลงมา ลงมา เดี๋ยวก็ลงไม่ได้ เร็ว ลงมา ลงมาดิ เร็ว เอาลงมา ลงมา นี่มา ลงมา ลงมาเร็ว เฮงเฮงลงมา เอาลงมาดิ เร็ว